ครับ สวัสดีครับ วันนี้ น้าบาสนะครับก็จะพามา เอ่อ ชมครับสวนมะนาว นะครับ มาดูขั้นตอน วิธีทำนะครับในการ ในการปลูกนะครับ นี่ก็จะมีปลูกอยู่สองพันด้วยกันแป้นพิจิตรแล้วก็ พันอะไรนะ แป้นพิจิตรกับ <laughs> ทูนเก้าครับทูนเก้า พามาชมกันเลยครับ นี่นะครับ แป้นพิจิตร ครับ นี่ก็จะลงประมาณห้าสิบ ห้าสิบกระถาง ก็มา นี่ครับ ปลูกทั้งหมด แล้วก็นี่ครับไฮไลท์เรา ไฮไลท์นี้จะเป็นงาน ดี ไอ วาย ครับประกอบเอง ชุดรถเข็น โซลาร์เซลล์ ตอนนี้มีมีขายนะครับใครสนใจ สนใจทักมา ครับ สนใจทักมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด แบตเตอรี่ครับสองก้อน แบตเตอรี่สองแล้วก็จะมีชุด control ครับ เปิดปิด แล้วก็จะมีใช้ตัวปั๊ม สิบสองโวลต์ครับ สิบสองโวลต์ ดี ซี สามแอมป์ครับสองตัว ในการลด ชุดพ่นเนี่ยชุดพ่นหมอกตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยใน เรื่องนะครับทำให้ช่อมะนาวเนี่ย แตกดอกไวครับ เพราะว่า ต้นมะนาวเนี่ยเวลาได้ ละอองเนี่ย ละอองที่พ่นไปติดกับ ตัวใบนะครับก็จะแตก อันนี้แตกมาใหม่ เห็นไหมครับ ก็จะแตกดอกออกมา นี่ครับ แตกดอก แตกดอกมาประมาณนี้ครับ นี่แตกดอกมาใหม่ นี่เริ่มแตกดอก เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูครับ จะแตกดอกมาเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มออก นี่ครับออกลูก หลายลูกแล้ว เดี๋ยวจะมาเปิด เปิดให้ดูครับ ตัวแผงเนี่ยดียังไง มา มาชมกันเลยครับ ทีนี้ก็จะชาร์จแบตโดยแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขนาด เอ่อหกสิบวัตต์ชาร์จแป๊บเดียวเต็ม แต่ที่ฝานี่ถอดได้ครับ เวลาเราไม่อยากใช้ แต่ถ้าปิดไว้ก็กันพวก เศษฝุ่น เศษอะไรได้ ก็จะเสียบเข้าไป แต่ถ้าเกิดใครสั่งเนี่ยผมก็จะหาเป็น ตัวกล่องที่เป็นแบบ กันน้ำครับ ก็จะจัดให้อย่างดีเลย อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ เปิดครับสวิตช์ ตัวปั๊มครับเริ่มทำงาน มีปั๊มคู่นะครับ ก็จะ ปั๊มทำงาน แบตเตอรี่ วิ่งสิบโวลต์ครับ ก็จะขึ้นหมอก เห็นไหมครับ ตัวละอองครับเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมครับละออง ละอองเนี่ยก็จะไปติดตามตัวช่อดอกครับ ตามปลาย นี่ครับ ลองระยะไกลดู แต่นี้มีมีมีปั๊มแค่สองตัวนะครับแล้วก็ จะเข็นไปเรื่อยๆครับ เข็นตามช่องก็จะมีตัว ชุดต่อ มันจะพ่น ทีนี้ก็สั่งมา พ่นก็จะใช้ระยะเวลาไม่นานครับในการพ่น เราก็กะดูว่าประมาณสัก ต้นหนึ่งก็ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีครับ ก็พอแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ ส่วนชุดชุดปั๊มเนี่ย ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ครับ จะเพิ่มแบต เพิ่มแบตเพิ่มมอเตอร์อย่างเงี้ยครับ สามารถสั่งได้เลยราคาก็จะอัพขึ้น นะครับ จะประมาณนี้ครับ ครับ ก็ใครสนใจก็ สั่งได้ครับ ชุดนี้ครับ ราคาชุดนี้ก็ทักมาครับโทรติดต่อสอบถามมาได้ ราคาไม่แพงครับ
ของเธอไว้
นี่เป็นงานประกอบเองครับ
คงไม่มั่น
ใครติดสนใจก็ ติดต่อมาครับ ศูนย์แปดเจ็ด ครับ เจ็ดศูนย์สาม ห้าหกศูนย์ห้า ครับ ติดต่อได้ตลอดครับ
ยอมให้ใครมา
ครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอมขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป